นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติราชการกรุงเทพมหานคร โดยระบุว่าดีใจที่ได้มาพบปะกับผู้บริหาร ข้าราชการ และบุคลากรกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพ ซึ่งคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก เรียนวิศวะเหมือนกัน และมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเหมือนกัน ทุกการขับเคลื่อนนโยบายจะคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก พร้อมขอบคุณผู้บริหาร ข้าราชการ และบุคลากรกรุงเทพมหานคร ที่ได้มีโอกาสอยู่ในความดูแลของบุคลากรกรุงเทพมหานครมาหลายรุ่น และได้เห็นความเจริญเติบโตของกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กรุงเทพเคยถูกจัดอยู่ในอันดับต้นๆของโลก ในฐานะเมืองที่ผู้คนอยากมาพักผ่อนและทำงานด้วยในเวลาเดียวกัน หรือที่เรียกว่า workation ซึ่งเหตุผลหลักคือที่พักที่ได้มาตรฐาน อาหารอร่อย ค่าครองชีพไม่สูง มีระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่เอื้อต่อการทำงาน มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และมีผู้คนที่เป็นมิตร แน่นอนว่าการมาเที่ยวเล่นเป็นครั้งคราว กับการอยู่อาศัยอย่างถาวร ก็อาจเป็นประสบการณ์ที่ต่างกัน เราจึงมักได้ยินคำกล่าวว่าเมืองของเรานั้นน่าอยู่มากสำหรับคนที่มีเงินเท่านั้น ตนจึงคิดว่านั่นคือโจทย์ของผู้บริหารว่าจะทำอย่างไรให้เมืองหลวงของเราเป็นเมืองที่ให้ความสุขได้ ทั้งสำหรับผู้อยู่และผู้มาเยือน นอกจากนี้กรุงเทพมหานครในยุคนี้ถือว่าโชคดีที่ได้อยู่ภายใต้การนำของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่มีความจริงจัง ทุ่มเท มีพลังในการขับเคลื่อน และมีบุคลากรที่มีความเป็นทีมสูง ซึ่งทำให้มั่นใจได้ว่าจะสามารถพัฒนาเมืองไปได้ภายใต้ความท้าทายรอบด้าน ความท้าทายสำคัญในการขับเคลื่อนงานของกรุงเทพมหานครก็คือ การประสานงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีจำนวนมาก และในเรื่องนี้รัฐบาลก็ตระหนักดี นายกรัฐมนตรีจึงได้มีคำสั่งแต่งตั้ง คณะทำงานเร่งรัดพัฒนากรุงเทพมหานคร โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะทำงานด้วยตนเอง และมีตนเป็นรองประธาน เพื่อส่งเสริมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำงานประสานและส่งเสริมกันอย่างไร้รอยต่อ ตนเชื่อว่าเป็นการริเริ่มที่ดี จะได้ทำงานอย่างใกล้ชิด และช่วยกันอุดช่องโหว่ต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ตนพร้อมสนับสนุนท่านผู้ว่าและกรุงเทพมหานครทุกเรื่อง